สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง กลับมาถึงช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมคะอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอะไรที่อยู่ในกระแส เราจะพามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันค่ะ วันนี้กรมชลประทานมีเรื่องน่าสนใจและไม่อยากให้พลาด ติดตามได้ในช่วงของกระแสอินไซต์เลยค่ะ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยพลิกฟื้นคืนความอุดมสู่แผ่นดิน โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งแต่เดิมประสบปัญหาภัยธรรมชาติ และปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งปัญหาอุทกภัย การขาดแคลนน้ำจืดในการอุปโภคบริโภค และการเกษตร รวมถึงการรุกตัวของน้ำทะเลเข้าไปในแม่น้ำปากพนัง แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้ดำเนินโครงการพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ตามวาระและโอกาสต่างๆ แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวปากพนัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทราบถึงปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง พระองค์ก็ทรงศึกษานะครับ แล้วก็ให้ส่วนราชการเนี่ยมาร่วมกันกำหนดแนวทางในการปรับปรุงและก็ฟื้นฟูพัฒนาในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับ โดยการแก้ปัญหาเรื่องของสี่น้ำสามรสเป็นหลัก สี่น้ำก็ได้แก่น้ำท่วมนะครับ น้ำแล้ง แล้วก็มีน้ำเค็มลุกล้ำ แล้วก็มี น้ำเสียจากป่าพรุเนี่ยนะครับลงมาในระบบของแม่น้ำลำคลองธรรมชาติทำให้เกิดปัญหากระทบไปหลายๆด้านนะครับทุกมิติเลยเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับก็ทรงมีพระดำริให้กรมชลประทานนะครับดำเนินการแก้ไขตั้งแต่ต้นน้ำนะครับจนถึงปลายน้ำก็คือช่วงที่ออกปากอ่าวนะครับโดยที่มีอาคารที่สำคัญที่สุดก็คือประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพในการแบ่งแยกน้ำจืดกับน้ำเค็มออกจากกันอย่างมีประสิทธิภาพและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทานนะครับป้องกันไม่ให้น้ำเค็มลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่น้ำจืดก็จะมีการแบ่งโซนทางการเกษตรนะครับในการประกอบอาชีพเนี่ยออกเป็น2โซนก็คือโซนน้ำเค็ม สำหรับเพาะเลี้ยงประมงน้ำเค็มแล้วก็โซนน้ำจืดก็คือปลูกพืชพวกข้าวส้มโออะไรพวกนี้นะครับเนื่องจากกรมชลประทานนะครับได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้โดยเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นก็เลยได้รับคำสั่งมอบหมายนะครับให้เป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนในการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็มีหน่วยงานบริการร่วมหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงอื่นๆนะครับมาร่วมกันบริหารจัดการโดยมีที่นี่นะครับก็คือศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นหน่วยงานแกนกลางที่ประสานในการดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและด้านอาชีพโดยศูนย์อำนวยการเนี่ยก็จะมี งานที่สำคัญอีกงานหนึ่งก็คือเรื่องของการขยายผลการขยายผลเนี่ยเราทำในมิติของความสำเร็จจากที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานหรือว่าของเอกชนรวมทั้งงานพระราชดำรินะครับที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเนี่ยนำมาในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนำมาจัดแสดงในศูนย์นี้นะครับเพื่อที่ประชาชนเกษตรกรและผู้สนใจนะครับมาศึกษาดูงานนะครับเราก็จะทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายให้ทราบด้วยทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชสัตว์ประมงการแปรรูปจนปัจจุบันนี้นะครับในแปลงเรียนรู้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเนี่ยนะครับก็จะมีองค์ความรู้มากมายเลยนะครับไม่ว่าเรื่องของการปลูกข้าวเรื่องของการปลูกผักยกแคร่นะครับเรื่องของการเลี้ยงเป็ด นะครับของเราเนี่ยเป็นเลี้ยงเป็ดด้วยอาหารที่เราผลิตเองด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่นที่เรามีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกากปาล์มส่วนผสมจากผักตบชวาจากปลาหมอคางดำเราก็รับไก่ดำมาทดลองเลี้ยงที่นี่ว่าภูมิอากาศภูมิประเทศของที่นี่นะครับเราต้องปรับปรุงการเลี้ยงไก่ดำเนี่ยด้วยวิธีไหนให้อาหารอะไรได้อัตราการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดแล้วก็มอบให้กับประชาชนเกษตรกรรวมทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับให้ประชาชนเอาไปเลี้ยงขยายผลการประกอบอาชีพของตนเองที่บ้านได้นะครับรวมถึงการเลี้ยงปลาทางกรมชลประทานก็ได้มอบนวัตกรรมในการบริหารจัดการควบคุมคุณภาพน้ำด้วยระบบอัตโนมัติใช้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ แบบ จำกัดนะครับแล้วก็มาเลี้ยงได้ คุณภาพสูง อันนี้ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่โดดเด่นที่มีอยู่ในศูนย์นี้นะครับ แล้วก็ประชาชนมาศึกษาดูงาน แล้วก็นำไปขยายผลในพื้นที่ของตัวเองอย่างได้ผลมาแล้วครับ
โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไม่เพียงแต่ช่วยพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สู่พื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ยังพลิกฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจ ช่วยให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมถึงพลิกฟื้นคืนมิตรภาพคลี่คลาย ความขัดแย้งที่ฝังรากลึกมาเนิ่นนานลงได้ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ช่วยแก้ปัญหาอันซับซ้อนในอดีต ให้สามารถบรรเทาเบาบางลงได้ในปัจจุบัน ตลอดจนวางรากฐานแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันอิงกี้นิชาชัดเชเดชนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของทิศทางการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรปลอดภัยภายใต้การดูแลของมกอชหรือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินั่นเองค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านชัยวัฒน์โยธคนเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะขออนุญาตเข้าคำถามแรกเลยนะคะอยากจะทราบถึงแนวทางหรือว่ารูปแบบการดำเนินนโยบายของเราค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในเรื่องของสินค้าเกษตรปลอดภัยค่ะ
ในส่วนของมกชครับซึ่งดูแลในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับเราก็จะขับเคลื่อนนโยบายนี้เนี่ยภายใต้หลักการ 3S S แรกก็คือในเรื่องของ Food Safety ก็คือความปลอดภัยทางด้านอาหาร ก็หมายถึงว่าการที่เราจะเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์หรือผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยต้องมีความสะอาดมีความปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
S ที่ 2 ก็คือเรื่องของความมั่นคง ก็คือเรามีหน้าที่ที่จะนอกจากความปลอดภัยแล้วเนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็คือต้องมีความเพียงพอ แล้วก็คุณค่าทางอาหารเนี่ยมีความเหมาะสม แล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งอาหารเหล่านี้ได้นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ดีนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือในเรื่องของ S ที่ 3 ก็คือเรื่องของ sustainable ก็คือความยั่งยืน ก็คือการทำระบบเกษตรกรรมที่ยั่งยืน หมายถึงการผลิตทางการเกษตรเนี่ยการแปรรูปการจัดจำหน่ายเนี่ยต้องคำนึงแล้วก็ต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ความสมดุลของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในเรื่องความสมดุลทางด้านทั้งความเป็นธรรมของด้านเศรษฐกิจสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศด้วยครับ
ก็คือสรุปแล้วรูปแบบการดำเนินงานก็คือต้องมี 3S นะคะ
ครับ
ต้องมีความปลอดภัยมีความมั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนทีนี้อยากจะทราบว่าทางมกชได้ตั้งเป้าหมายในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายนี้ไว้ด้วยไหมคะ
ครับ สำหรับปี 2568 เราก็จะมุ่งเน้นนะครับโดยตอบสนองต่อความต้องการของกระแสผู้บริโภคนะครับทั้งในประเทศเองก็ตามหรือต่างประเทศเองก็ตามก็คือในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยสนใจอาหารเนี่ยต้องมีความสะอาดมีความปลอดภัยได้คุณภาพแล้วก็ตามมาตรฐานสากลนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ
ค่ะ
Go Green Global นะครับก็คือการขับเคลื่อนมาตรฐานสินค้าเกษตรเนี่ยสู่ความยั่งยืนสู่สากลนะครับการขับเคลื่อนนะครับตรงส่วนนี้เรื่อง Go Green นะครับตอนนี้เราก็มีโครงการนำร่องเราก็มีความตั้งใจในการขับเคลื่อนในเรื่องของข้าวยั่งยืน
อืม
ก็คือข้าวยั่งยืนก็คือกระบวนการที่ผลิตข้าวอย่างเช่นการปลูกข้าวแบบนาเปียกสลับแห้งซึ่งตรงนี้จะมีส่วนลดการใช้น้ำเนี่ยไปถึง 25% นะครับอันนี้ก็จะช่วยเรื่องทรัพยากรน้ำนะครับอย่างคุ้มค่าอีกอันนึงก็คือเรามีการนำร่องนะครับที่ขานุโมเดลนะครับอันนี้อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางอีสานก็มีนะครับโดยเริ่มต้นที่3จังหวัดก็คือนครพนมมุกดาหารสกลนครอันนี้จะเป็นพื้นที่นำร่องนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการผลิตพืชผักอินทรีย์ต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
หรือเกษตรอินทรีย์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราได้มีระบบที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำการปลูกพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยในระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถตรวจรับรองกันเองได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดภาระการผู้ตรวจประเมินนะครับคือระบบนี้ก็คือเกษตรกรต้องรับการฝึกอบรมจากเรานะครับแล้วก็มีการไปตรวจคนละแปลงและอีกอย่างหนึ่งข้อดีของระบบนี้ก็คือพี่น้องกลุ่มเกษตรกรซึ่งเขาตรวจกันเองเนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเขาสามารถเข้าไปตรวจติดตามได้อย่างสม่ำเสมอทำให้สินค้ามีคุณภาพและก็ปลอดภัยครับอีกอันนึงก็คือเรื่องในเรื่องของสินค้าเกษตรปลอดการเผาอันนี้เรื่อง
ค่ะ
PM 2.5 ก็เป็นที่ทราบดีเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเป็นปัญหาระดับโลกนะครับอันนี้เราก็มีมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีนะครับเรื่องปลอดเผานะครับสำหรับข้าวโพดเมล็ดแห้งอันนี้ก็คือเป็นข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์เราก็ออกมาตรฐานออกมาเรียบร้อยแล้วผ่านคณะกรรมการมาตรฐานสินค้าเกษตรอยู่ระหว่างการเสนอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับลงนามเพื่อประกาศใช้อันนี้ก็จะช่วยชี้เป้าว่าตรงแปลงไหนของเกษตรกรเนี่ยปลูกข้าวโพดที่ไม่มีการเผานะครับเรามีการข้อตกลงกับทางสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์เนี่ยก็จะไปรับซื้อแล้วก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นแรงจูงใจในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการที่จะต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่เราผลิตสินค้าเกษตรเราขึ้นมาเนี่ยมันมีผลปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ไปทำลายสภาพแวดล้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้เราก็จะมีทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมาใช้เรานำร่องสินค้าอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
5 ชนิดในส่วนของข้าวมะพร้าวกุ้งสับปะรดข้าวโพดหวานก็คือพี่น้องเกษตรกรเมื่อเข้ามาเว็บนี้แล้วเนี่ยก็จะกรอกปัจจัยผลิตที่ตัวเองใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ปุ๋ยเท่าไหร่มีการใช้สารจุลินทรีย์ไหมหรือใช้เครื่องสูบน้ำไหมเครื่องสูบน้ำเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลเราก็ใช้น้ำมันเท่าไหร่ต่างๆพวกปัจจัยใช้ปุ๋ยเท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อคำนวณว่าในการผลิตสินค้า
ค่ะ
5 ชนิดที่กล่าวไปเนี่ยว่าใช้คาร์บอนว่าปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่แล้วก็เพื่อจะได้ทราบว่าตัวเองปล่อยมากไปหรือน้อยไปแล้วก็ควรจะปรับลดส่วนไหนเพื่อที่จะลดการปลดปล่อยคาร์บอนแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการให้ติดฉลากทำให้ผู้บริโภคได้ทราบว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมนะครับครับสำหรับอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือ
อืม
ในเรื่องของโครงการศึกษาวิจัยนะครับการศึกษาและจัดทำข้อเสนอกรอบนโยบายระดับชาติในการปฏิบัติตามกฎระเบียบว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าของสหภาพยุโรปหรือที่เรียกว่า EUDR นะครับอันนี้เป็นนโยบายที่สำคัญของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับในส่วนของกรอบนโยบายระดับชาติเนี่ยหรือเขาเรียก policy framework เนี่ยก็จะเป็นส่วนกรอบนโยบายว่าแต่ละหน่วยงานที่เข้ามาร่วมบูรณาการกันเนี่ยจะขับเคลื่อนอย่างไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือนะครับในการที่ขจัดอุปสรรคการค้าในสินค้าใน7กลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางปาล์มน้ำมันพวกไม้ถั่วเหลืองกาแฟโกโก้แล้วก็โคนะครับพวกสินค้าเหล่านี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันต้องถูกการตรวจสอบแล้วก็ declare ตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหากเราขับเคลื่อนตรงนี้ได้ดีนะครับมันก็จะเป็นโอกาสเพราะว่าประเทศเรามีความพร้อมเราพร้อมจะขับเคลื่อนแต่ประเทศอื่นเนี่ยยังไม่พร้อมถ้าเราเป็นประเทศแรกหรือประเทศต้นๆเนี่ยก็จะเป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะขยายสินค้าของเราเนี่ยออกสู่ตลาดโลกได้มากขึ้นนะครับในส่วนของ
ค่ะ
global นะครับคือการสร้างระบบมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับสู่สากลนะครับซึ่งในส่วนของมกช.เองก็ร่วมกับพันธมิตรในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะต้นน้ำก็คือในเรื่องของพวกแปลงผักพืชสวนไร่นาต่างๆหรือฟาร์มสัตว์ของปศุสัตว์ฟาร์มเลี้ยงปลาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับกระชังเลี้ยงปลาต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็จะมีระบบมาตรฐานให้เป็นข้อปฏิบัติที่ดีได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับต่อมาในเรื่องของกลางน้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงรวบรวมผักผลไม้โรงคัดบรรจุผักและผลไม้เองก็ตามหรือถ้าเป็นในของปศุสัตว์ก็จะเป็นพวกโรงฆ่าสัตว์อะไรต่างๆนะครับเหล่านี้เนี่ยก็จะผ่านมาตรฐานนะครับส่วนปลายน้ำนะครับก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Q Market Q Modern Trade Q Restaurant Q Canteen อะไรต่างๆ Q Hospital อันนี้เป็นระบบมาตรฐานที่ส่งต่อตลอดห่วงโซ่การผลิตครับนอกจากนั้นนะครับ ระบบต่างๆที่เราสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำระบบมาตรฐานที่เรากำกับดูแลมานะครับก็จะมีการเชื่อมโยงกับผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบตรวจสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์นะครับหรือเราเรียกว่า QR Test on Cloud นะครับหรือว่ามีการเชื่อมโยงเว็บไซต์ตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์นะครับ DGT Farm นะครับอันนี้ก็มีการเชื่อมโยงนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขอใบอนุญาตนะครับของผู้ผลิตนะครับผู้นำเข้าผู้ส่งออกสินค้าที่เป็นมาตรฐานบังคับอันนี้ก็จะมีการใช้ระบบดิจิทัลระบบ IT ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการเชื่อมโยงระหว่างที่เราผลิตเนี่ยกับผู้บริโภคครับ
ค่ะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายโครงการที่เป็นรูปธรรมนะคะที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคโดยนำตราสัญลักษณ์ Q เนี่ยเข้าไปในทุกๆช่วงของห่วงโซ่อุปทานเลยก็ว่าได้นะคะทีนี้มาสู่คำถามถัดไปอยากทราบว่าแล้วทางมกอชเองเนี่ยจะสามารถนำจุดแข็งของเราในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตราสัญลักษณ์ Q ให้ผู้บริโภคเห็นถึงความโดดเด่นแล้วก็ความน่าเชื่อถือได้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับมกช.นะครับเป็นหน่วยงานกลางนะครับทางด้านมาตรฐานนะครับสินค้าเกษตรและอาหารซึ่งมีหน้าที่กำหนดแล้วก็ส่งเสริมควบคุมแล้วก็ดูแลระบบตรวจสอบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับตั้งแต่ระดับไร่นาหรือฟาร์มนะครับจนถึงผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการขับเคลื่อนงานดังกล่าวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นงานที่มีความยุ่งยากและซับซ้อนมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับมกช.นะครับร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับ ทั้งหน่วยงานในกระทรวงเกษตรเราเองก็ตามนะครับ อย่างเช่นนะครับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมวิชาการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมการข้าวนะครับ ในการที่จะดำเนินการต่างๆ เหล่านี้ ตั้งแต่การส่งเสริมการเลี้ยง หรือการส่งเสริมให้ได้มาตรฐาน แล้วก็กำกับดูแลตลอดห่วงโซ่คุณค่าของอาหารนะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบรับรองจากหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ร่วมกับมอชเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็สะอาด แล้วก็ยังรักสิ่งแวดล้อมอีกด้วยผ่านมาตรฐานตัว Q ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับผู้บริโภคทุกคนที่เวลาไปเดินซื้อของตามตลาดร้านค้าหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็เห็นสัญลักษณ์ Q สีเขียวนะคะเหมือนกับที่ด้านหลังของเราเนี่ยอยากจะให้ท่านได้พูดอะไรกับผู้บริโภคสักนิดนึงค่ะ
สุดท้ายนะครับก็ขอฝากถึงผู้บริโภคนะครับสำหรับช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ขอให้ท่านนะครับเลือกซื้อสินค้าเกษตรนะครับที่มีตราสัญลักษณ์ตัว Q นะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ดีต่อสุขภาพของคนที่ท่านรักครับ
ค่ะก็ให้ทุกคนมั่นใจได้นะคะว่าถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์ Q สีเขียวเมื่อไหร่นะคะสามารถหยิบใบจ่ายเงินได้เลยนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะคะท่านเลขามกอชมากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภคทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ไหนมีน้ำนะคะ ที่นั่นก็มีความเจริญงอกงามอย่างแน่นอนนะคะ และยิ่งถ้าบริหารจัดการน้ำดีๆ อย่างที่กรมชลประทานดำเนินการอยู่ ก็ทำให้เรามีน้ำเพียงพอทั้งต่อการบริโภคและการทำการเกษตรนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ พบกันได้ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.